พระผุวัดราชบุรณะพระเนื้อชินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโต๊ะพระหลวงพ่อรวยวัดตะโกพระนครศรีอยุธยายอดนิยม
กรณีท่านที่เดินทางเข้ามานะครับในงานนิทรรศการการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ที่วัดสตือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราก็เข้ามาในจุดคัดกรอง นะครับล้างมือเป็นเจลแอลกอฮอล์ตรวจเช็คระดับอุณหภูมิลงทะเบียนรายชื่อเข้ามาชมนิทรรศการไม่ว่าจะเป็นโต๊ะแดงแผงจรยุทธ์หรือว่าท่านที่มีความประสงค์จะเข้าไปกราบนมัสการพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดสตือนะครับไปชมนะครับแม่น้ำป่าสัก
วัตถุประสงค์ที่ ท่านประธานได้นำเรียนเมื่อสักครู่ก็เพื่อสมทบ สร้างอาคารผู้ป่วยในสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีโรงพยาบาลท่าเรือ
กับผมไก่อุดรนะครับโฆษกของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย 20 จังหวัดภาคอีสานวันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกสมาคมได้มาทำหน้าที่กันก็มีโฆษกด้วยกันอยู่ 4 ท่านวันนี้มีกับผมไก่อุดรคุณยุทธภูเก็ตคุณแอลสกลนครพร้อมด้วยอาจารย์ชาญวิทย์รถทอง ใครที่เข้ามา ในบริเวณงานแล้วในขณะนี้เราก็เปิดจำหน่ายบัตรพร้อมกล่องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเริ่มจำหน่ายบัตรพร้อมกล่องกันในเวลา 9 นาฬิกาจะไปปิดจำหน่ายบัตรพร้อมกล่องกันอีกทีหนึ่งก็ในเวลาณบ่าย 2 โมงเย็นนะครับท่านเข้ามาแล้วในงานนิทรรศการการประกวดพระเครื่องจะมีนะครับมีสกอร์บอร์ดให้เราดูว่าพระที่ส่งเข้าประกวดนั้นมีรายการอะไรกันบ้างถ้าในกรณีพระของท่านมีอยู่ในรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไปซื้อบัตรพร้อมกล่องคำว่าบัตรพร้อมกล่องนั่นก็คือทะเบียนส่งพระ นะครับทะเบียนส่งพระเราก็ไปซื้อนะครับจัดจำหน่ายกันเพียงนะครับทะเบียนหนึ่ง300 บาทหรือว่ารายการละ300 บาทเพื่อไปชิงรางวัลรางวัลของเราก็มากมายนะครับโดยเฉพาะรางวัลเนี่ยผมบอกได้เลยครับท่านผู้มีเกียรติเพื่อนพ้องและน้องพี่นะรางวัลนะครับที่ชนะเลิศในแต่ละรายการนะครับได้รับเหรียญโตชนะจนนะครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินจำนวน1เหรียญเฉพาะรางวัลที่1ส่วนรางวัลนะครับรางวัลคะแนนรวมแต่ละโต๊ะนั่นหมายถึงท่านใดที่ส่งพระแล้วพระชนะเลิศในโต๊ะนั้น5รางวัลขึ้นไป ถือว่าเป็นรางวัลคะแนนรวมประจำโต๊ะ ท่านก็ได้รับเหรียญโตชนะจนเนื้อเงิน นะครับลงยาสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวจำนวน1ชุดส่วนรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระยอดเยี่ยมสูงสุดนะครับนั่นก็คือหมายถึงว่าพระที่ท่านส่งเข้าไปแล้ว รางวัลที่1ที่ท่านได้ รวมเยอะๆมากกว่าคนอื่นเขาเลยนะครับท่านก็ได้รับเหรียญเม็ดแตงนะครับรุ่นโตชนะจนเนื้อทองคำลงยาสีแดงน้ำเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงจำนวนอีก1ชุด ผมบอกได้เลยว่าท่านใดที่เข้ามาที่นี่นะครับโดยเฉพาะวัดสะตือแห่งนี้งานนิทรรศการการประกวดพระเครื่องนี่ท่านได้บุญได้อานิสงส์ตั้งแต่ท่านเดินเข้ามา เพราะเนื่องจากว่าเงินรายได้นะครับในขณะนี้ท่านร้อยตำรวจโทเอกชัยบุญเพ็งท่านประธานในการจัดงานในครั้งนี้ท่านได้บริจาคไปแล้ว2 ล้าน ส่วนท่านที่เปิดโต๊ะแดงแผงจรยุทธ์ที่เราเห็นกันอยู่ด้านหลังนะครับท่านเพียงแค่เปิดโต๊ะ นะครับในราคาตัวละ300 บาทได้ร่วมทำบุญกับทางวัดสะตือนะครับแล้วท่านใดที่ส่งพระเข้าไปในรายการละ300 บาทได้ทำบุญทำกุศลกับวัดสะตือเงินรายได้นะครับเขาเอาไปจัดสร้างอาคารผู้ป่วยในของโรงพยาบาลท่าเรือรายได้ทุกบาททุกสตางค์งานนี้มอบกันจริงๆจ่ายกันจริงๆนะครับก็ถือว่าท่านใดที่มาแล้วเนี่ย ได้ร่วมกิจกรรมกับงานนิทรรศการการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ในครั้งนี้ท่านได้ทำบุญทำกุศลจริงๆครับงานนี้ได้รับการรับรองจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับโดยท่านนายกพยัคฆ์คำพันธ์ท่านรองนายกนะครับท่านที่หนึ่งท่านพิสารเตชวิภาคเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนให้เพื่อนพ้องน้องพี่ของเรามาเป็นกำลังจิตกำลังใจมาเป็นกำลังแรงเพื่อที่จะสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในครั้งนี้ครับผม
ครับผมร้อยตำรวจโทเอกชัยบุญเพ็งประธานกลุ่มคนรักพระสระบุรีท่าเรือนะครับแล้วก็เป็นประธานดำเนินการงานประกวดพระเครื่องพระบูชาไทย ของวัดสะตือนะครับเป็นครั้งแรกของวัดสะตือที่ได้รับการอนุมัติการจัดงานประกวดพระเครื่องพระบูชาจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยโดยท่านพยัพคำพันธ์นะครับวันนี้มีการประกวดอยู่ประมาณ29โต๊ะนะครับ 1,000 รายการนะครับเนื่องในงานประกวดวันนี้เรามีวัตถุประสงค์ หารายได้มอบให้วัดสะตือนะครับโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเน้นไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมอบให้วัดสะตือไปสร้าง อาคารผู้ป่วยในสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีโรงพยาบาลท่าเรือนะครับ ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าวาดวัดสะตือท่านรองเจ้าวาดวัดสะตือแล้วครับขอบคุณท่านนายกพยัคฆ์คำพันธ์ที่ให้ความเมตตาอนุมัติในการจัดงานประกวดพระเครื่องวัดสะตือครั้งนี้ขอบคุณพี่แป๋วมรดกไทยที่เป็นธุระในการ ทำหนังสืออนุญาตขอบคุณพี่นีสะพานใหม่นะครับที่ ได้เป็นธุระจัดการในหลายๆเรื่องขอบคุณ พี่อาร์ตเมืองน่าน พี่มะลิไข่เจียวพี่เปียกนครนายกแล้วก็ เพื่อนพี่น้อง กลุ่มคนรักพระสระบุรีท่าเรือแล้วก็ เพื่อนพี่น้องที่นำโต๊ะเข้ามาในงานประกวดครั้งนี้นะครับงานนี้เป็นงานบุญต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมสร้างโรงพยาบาลกันขอบคุณครับ